ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาชมเกมในครึ่งเวลาหลังนะครับ หลังจากที่เสมอด้วยสกอร์1-1ครับ บีอาร์ยู บุรีราษฎร์ในชุดสีเหลืองครับพบเกษมบัณฑิตกับชุดสีเทานะครับ ครึ่งแรกนั้นช่วง <laughs> หลังๆนะครับผมไม่ได้ จุดการถ่ายทอดนะครับก็เลยมีเสียงเพลงที่เข้ามาเป็นลิขสิทธิ์ของเพลงนะครับทำให้ไม่สามารถถ่ายทอดได้ต่อเนื่องนะครับต้องขออภัยครับเข้ามาชมกันอีกครั้งหนึ่งครับ ท่านที่เป็นแฟนคลับทั้งสองทีมนะครับทั้งของ บีอาร์ยู บุรีราษฎร์แล้วก็ของเกษมบัณฑิตครับ ขออภัยนะครับที่หยุดการถ่ายทอดสัญญาณไปเมื่อสักครู่นะครับเนื่องจากมี การเปิดเพลงนะครับที่สนามนะครับแต่ว่าในของ Facebook นั้นก็จะปิดกั้นการถ่ายทอดแล้วครับ มาชมกันต่อครับนะ45 นาทีจากนี้ไปครับ หลังจากที่เสมอครับ บีอาร์ยู จะบุกจากขวาไปซ้ายบ้างครับ ส่วนทางด้านของเกษมบัณฑิตครับบุกจากซ้ายไปขวาครับ เกษมบัณฑิต ตัดออกมาให้ทางด้านของสุธาวันสาระสุธาวัน สกุลการ สุดารัตน์เคาะเข้าให้สกุลการ ล็อกหลบจังหวะหนึ่งออกไปทางขวาครับนิสาต่อไปให้ทางด้านของ อรยาลูกนี้กระชากเข้าไปเร็วครับอรยาได้ยิงไหมลูกนี้ปล่อยไปให้นิสาแม่ไม่ถึงนิสาร่วมเย็นครับจังหวะนี้ของอรยาศรีดารักษ์ นิสาเข้าไปจังหวะนี้แม่เกือบจะเป็นประตูเช่นเดียวกันครับของ บีอาร์ยู บุรีราษฎร์ ถ้าสัญญาณไม่ค่อยดีหรือว่า ภาพไม่ชัดนี่ ต้องบอกเลยครับว่าเป็นนั่นของ สภาพดินฟ้าอากาศนะครับท่านผู้ชมต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าวันไหนแดดแรงๆดีๆเนี่ย การถ่ายทอดนี่ทั้งภาพเสียงและคมชัดนะครับรวมถึงสัญญาณภาพที่ ออกไปอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้เน้นฝนนี่ตั้งเขาว่าจะมาแต่ก็ตอนนี้ยังมาไม่ถึงนะครับ ในทุ่มจังหวะนี้ครับของ บีอาร์ยู อุบลวัน อุบลวันสวนมาไกลๆให้ก็ไม่มีใครครับด้านหน้า <coughs> เตะมุมครับ บีอาร์ยู เตะมุมลูกแรกของครึ่งเวลาหลังแล้วครับ เปิดเข้ามาก็จังหวะนี้สกุลเจ้าเบญญาทิพย์ แม่เดินขวางมาเยอะแล้วครับเจอตัดทิ้งไปเลยครับได้เตะมุมอีกจังหวะหนึ่งครับของ บีอาร์ยู ครับ สกุลการ หรือสัญญาณดีเขียวๆนี่แหละ รู้จังหวะนี้ครับของ บีอาร์ยู ครับโดยสกุลการชุมภูแสงครับ ลูก เตะมุม เปิดเข้าไปแล้วก็แม่เข้ามือผู้รักษาประตูครับนิสาร่มเย็นครับเข้าไปตัดก่อนที่ผู้รักษาประตูจะคว้าได้ครับนิสาร่มเย็นครับ จังหวะนี้ครับของนิสาร่มเย็น ผู้รักษาประตูมันจะคว้านะครับนิสาร่มเย็นหลุดมือผู้รักษาประตูแล้วเข้าไปชาร์จทันทีเลยครับแม่ประตูที่2ประตูมานะครับทางของ บีอาร์ยู บุรีรัมย์ครับขึ้นนำทางของ เกษมบัณฑิตครับ ใน
สนามที่ 1 บีอาร์ยู บุรีราษฎร์ อะคาเดมี่ได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลข
นาทีที่ 3 นะครับเพิ่งเริ่มมานาทีที่ 3
23 นิสาร่มเย็น
นิสาร่มเย็นครับทำ2 ประตูให้ทางของบีอาร์ยูบุรีราษฎร์
สนามที่ 2 สโมสรทวีวัฒนาสมุทรสาครยูไนเต็ดขอเปลี่ยนตัวผู้เล่น โดยเปลี่ยนผู้เล่นหมายเลข 27 สุภาการโพงหีรันออก และส่งผู้เล่นหมายเลข 8 รติยาโกมลลงเล่นแทน
ตัด ออกไปทางขวาแล้วครับ สุดารัตน์
Substitution for ทวีวัฒนาสมุทรสาครยูไนเต็ด
ได้ครับจังหวะนี้ของเกษมบัณฑิต
Player number 27 สุภาการโพงหีรัน
พยายามจะเข้ามา มีจังหวะเปิด เข้ามาแม่
replaced by player number 8 รติยาโกมล
ออกมาไกลไปหน่อยครับ เบญญาทิพย์ตามไล่มาครับอย่างในของเกษมบัณฑิตครับ เกษมบัณฑิต จังหวะทุ่มของเกษมบัณฑิตครับหมายเลข8สุธาวัน แต่อาจครับจังหวะนี้สุธาวันเข้าไปตามอีกครั้งหนึ่งครับนพวรรณ ไหลยาวๆมาไม่ถึงนะครับนพวรรณภูทองเข้าทางของเกษมบัณฑิต จับบอลจังหวะนี้ก็ลั่นไม่หน่อยครับของเกษมบัณฑิต ได้ทุ่มครับอริสาศิเล อริสา สวนไปกลางเลยครับให้ทางด้านของสกุลการพักอกลูกนี้สวยครับ นิสามองมาเลยครับเห็นทางด้านของอรยาเติมไปอรยาศรีดารักษ์กระดกมาให้ทางของสกุลการจังหวะนี้แม่ จังหวะไป ทำฟาวก่อนครับสกุลการ โอ้ต้องระวังเลยครับ ทางด้านของเจ้าสกุลการนั้นโดนหนึ่งเหลืองไปแล้วนะครับ หมายเลข6ของเรานะครับ เกษมบัณฑิต มาไกลถึงแดนหลังนะครับสุดารัตน์ ออกไปทางขวา จ่ายไม่ดีลูกนี้ครับไปเข้าทางของเกษมบัณฑิต ดีครับช่วยกันดีครับ อุบลวันตามเข้าไป ตัดทิ้งไปก่อนแล้วอุบลวันใหญ่สูบ
เผ็ดนะคะพี่ต่อย อะไรนะคะ ยังไม่เผ็ดค่ะ
และแต่มุมครับจังหวะนี้ของเกษมบัณฑิต ดูจังหวะนี้ครับของเกษมบัณฑิต เปิดเข้ามาแล้วก็โมงออกมาครับทางของเกษมบัณฑิต ให้ตั้งแต่จะหน้าประตูแล้วครับ บุษราคำ ในแมตช์นี้ครับ บีอาร์ยู บุรีราษฎร์ครับขอเพียงเสมอเนี่ยเราก็จะได้เป็นแชมป์กลุ่มทันทีครับ แต่วันนี้เรานำไปแล้วครับ2-1นะครับ บีอาร์ยู บุรีราษฎร์ นิสาร่มเย็น หาบอลขึ้นไปครับนิสาร่มเย็น มองหาเพื่อนแม่จังหวะนี้ครับเสียดายครับยังได้ครับ ฟองมาทัดบอลนะครับ
เตรียมเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะคะ หมายเลข 9 เข้า หมายเลข 15 ออก 9 เข้า
ท่านเฮดโค้ชราเมศพรหมชาตินะครับกระตุ้นลูกทีมตลอดนะครับถึงแม้ว่าแต่ เพียงเสมอก็ได้เข้าเป็นแชมป์กลุ่มแต่ว่าวันนี้ครับต้องทำให้ดีที่สุดนะครับของ บีอาร์ยู บุรีราษฎร์ อะคาเดมี่ โดยหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับ เฮดโค้ชราเมศพรหมชาติ เปลี่ยนตัวครับเอาหมายเลข9เข้าครับถอดหมายเลข15ออกครับทางด้านของเกษมบัณฑิต FC
สนามที่ 1 สโมสรมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตขอเปลี่ยนตัวผู้เล่น โดยนำผู้เล่นหมายเลข 15 รุ่งไพลินบุญโตออก และส่งผู้เล่นหมายเลข 9 ณัฐริกาสุนาลงเล่นแทน
อรยาตัดเข้ามากลางครับ ให้ทางของสุกุลการล็อกจังหวะหนึ่งไหลไปแม่เติมไปไม่ทันนะครับอรยาศรีดารักษ์ เข้ามือผู้รักษาประตูของเกษมบัณฑิตครับ ขอเพียงในนัดนี้อย่าแพ้เท่านั้นครับทางของ BRU ก็จะได้เป็นแชมป์กลุ่มทันทีครับ สกุลการ เข้าทางของอดิศาสิเลครับเบญญาทิพย์ ให้จังหวะนี้ ไม่ผ่านทางของ BRU แล้วครับ หมายเลข13เกษมบัณฑิต จับบอลลั่นไปหน่อยครับเข้าทางของเบญญาทิพย์สวนไปให้ ก็เจอกองหลังตัดไว้ก่อนครับทางของเกษมบัณฑิต ไปแล้วครับเจอวันจังหวะนี้ครับไปดึงเสื้อครับหมายเลข4ของเรานะครับน่าจะเป็น สุดารัตน์เจียนรำครับจังหวะนี้ครับเต็มๆนะครับทางของสุดารัตน์โดนเหลืองไหมครับ2เหลืองนะครับทางของ บีอาร์ยู บุรีราษฎร์ นะครับ จากหมายเลข6นะครับ แล้วก็หมายเลข4ครับสุดารัตน์เจียนรำ จังหวะดึงแล้วครับ โอ้โหฟรีคิกจังหวะนี้ก็ประมาทไม่ได้เช่นกันครับทางของ BRU มาดูจังหวะนี้ครับของเกษมบัณฑิตครับ กำแพง3สัญญาณมา โอ้โห ลูกนี้ครับแม่เจ้าบุษราคำแนบสุขครับต้องชื่นชมนะครับบุษราคำสุดปลายมือเลยครับลูกนี้ของบุษราคำแนบสุขครับโอ้โหเกือบจะเป็นประตูนะครับแม่ แต่มุมอีกครั้งหนึ่งครับของ เกษมบัณฑิต หมายเลข5เปิดเข้าไปเรียบๆเจออรยาศรีได้รักตัดออกมาเลยครับ ตัดเข้าไปใหม่ครับหมายเลข5จะกระชากไปไม่ผ่านนะครับได้ทุ่ม เกษมบัณฑิต เปิดเข้าไปได้ครับมงไปก็แน่ไปเข้ามือของผู้รักษาประตูครับ จังหวะเมื่อสักครู่ครับทางของ บุษราคำเนี่ยต้องชื่นชมเลยครับ ถ้าไม่ได้ยังบุษราคำนี่ ยากเหมือนกันครับ โอ้ไปตัดจังหวะนี้กรรมการยังไม่ว่าอะไรครับให้เล่นต่อครับ ตัดไปก็เสียวไปด้วยแล้วครับทางของ สกุลการ อีกครั้งหนึ่ง จ่ายขาดเกินๆนะครับของ บีอาร์ยู ล็อกจังหวะนี้หมายเลข5มองไปครอสไปทางฝั่งซ้ายบ้าง ตัดยาวๆนะครับเจ้านพรภูทอง นิสารมเย็น นพรภูทอง เปิดเข้าไปไกลๆจะให้ทางของสุธาวันนะครับ เบญญาทิพย์ ตัดทิ้งมาเลยครับทางของ เกษมบัณฑิตอีกครั้งหนึ่งครับเกษมบัณฑิต เข้ามือ ถึงผู้รักษาประตูของ บีอาร์ยู ขึ้นมาใหม่ครับ อริสาสีเล หมุนนะครับเบญญาทิพย์จ่ายสวยลูกนี้ของเบญญาทิพย์ ทำชิงกันสวยครับ บีอาร์ยู ให้นิสาไม่ถึงลูกนี้ครับ โมงดักไว้เลยครับสุดารัตน์ สุดารัตน์เจนรามอีกครั้งหนึ่ง สุธาวันออกไปฝั่งขวาครับนพวรรณภูทองล็อกจังหวะนี้ไหลคืนทำชิ่งกันสวยครับ กระดกจะให้แม่พยายามจะวิ่งไปแล้วครับทางด้านของอรยาศรีดารักษ์ สกุลการอีกครั้งหนึ่ง ถ่ายออกไปจะให้อรยานะครับ จะเจาะแดนกลางนี้ยากพอสมควรครับเกษมบัณฑิตนี่ไม่ธรรมดานะครับทีมของเกษมบัณฑิต FC ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยครับ
วีวัฒนามีเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะคะ 23 เข้า 13
ตัดมาก็เจออดิสาซิเล
เข้า 13
จอมเก่าแล้วครับอดิสาซิเล ไม่ถึงครับลูกนี้ของเบญจทิพย์ เกษมบัณฑิต มองขยับหาเพื่อนยังไม่ไปนะครับ นพวรรณต้องตวัดเข้าไปให้ เป็นของเกษมบัณฑิตครับ ลึกไปถึงด้านหลังครับต้อง บุษราคำนะครับต้องเข้าไปคว้าไว้ เหนื่อยหน่อยนะครับทางของ บีอาร์ยู บุรีราษฎร์ อะคาเดมี่ พบกับเกษมบัณฑิตนี่ทีม แนวหน้าของ
สนามที่ 2 สโมสรทวีวัฒนาสมุทรสาครยูไนเต็ดขอเปลี่ยนตัวผู้เล่น
ไทยเลยครับ
โดยเปลี่ยนผู้เล่นหมายเลข 13 พิมปกรณ์ จันทวีออก และส่งผู้เล่นหมายเลข 23 เจนิสตานุชนาบีลงเล่นแทน
นิสานมเย็น
Substitution for ทวีวัฒนาสมุทรสาครยูไนเต็ด
ดึงจังหวะรอเพื่อนแม่จังหวะ นี้ก็
Player number 13 พิมปกรณ์จันทวี Replaced by player number 23 เจนิสตานุชนาบี
นิสา นพวรรณ ถ่ายบอลมาทางซ้ายมั้งครับอดิสาซิเลอดิสา ไปไกลๆเลยครับจะให้ สกุลการจังหวะนี้ครับจะยิงยังไหมสกุลการเข้าขวาแล้วก็จิ้มลูกนี้นี่นิดเดียวครับสกุลการ เจ้าสกุลการนี่พยายามจะบุกไปถึงแดนหน้าเลยครับ
บีอาร์ยูบุรีราษฎร์เปลี่ยนตัวผู้เล่นนะคะ หมายเลข 12 12 เข้า หมายเลข 8 ออก
ตั้งบอลขึ้นใหม่ครับทางของเกษมบัณฑิต FC โมงตั้งกลับไปคืนแล้วครับอดิสาซิเล เข้าทางของนิสาร่มเย็นนิสา โอ้ยจังหวะนี้กรรมการไม่ว่าอะไรครับไปตัดจังหวะนี้ของเกษมบัณฑิต หมายเลข5ของเกษมบัณฑิต พาบอลขึ้นไปครับหมายเลข5มีจังหวะเปิดเข้าไปแม่ติดโอ้ยลูกนี้ครับสุรรัตน์เจียนดำครับโอ้โหจะไปตัด เกมลูกนี้ครับแต่ว่าไปพลาดครับสุรรัตน์เจียนรำพยายามจะโมงออกแล้วครับแต่โมงเข้าทางแม่แล้วหมดสิทธิ์แล้วครับทางของ บุษราคำแนบสุขโอ้โหสุดารัตน์เจียนรำครับเซ็งเลยครับสุดารัตน์เจียนรำ โอ้โห จังหวะตัดบอลของสุดารัตน์เจียนรำครับแต่ว่าลูกนี่มันไซด์ไปเข้าประตูตัวเองนะครับ โอ้โหจังหวะนี้ครับตีเสมอเป็น2-2ครับทางของเกษมบัณฑิต FC 2-2 ครับ
สนามที่ 1 บีอาร์ยูบุรีราษฎร์
โอ้โห
อะคาเดมี่ขอเปลี่ยนตัวผู้เล่น โดยนำผู้เล่นหมายเลข
ขยับ
8 เบญญทิพย์เปลี่ยนไทยสงฆ์ออก และส่งผู้เล่นหมายเลข 12 สุภัตราศรีลาลงเล่นแทน
สุภัตราศิลาครับของ บีอาร์ยู ถูกเปลี่ยนเข้ามาครับ จะอาศัยความสดของสุภัตราศิลาแล้วครับหรือเจ้าเฟิร์นนะครับ ถอดตอนนั้นของเบญญทิพย์เปลี่ยนไทยสงออกไปครับตอนนั้นของ บีอาร์ยู บุรีราษฎร์
สนามที่ 1 มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลข 5 จันทการพรหมใจรัก
ให้เป็นเครดิตของหมายเลข5แล้วครับหมายเลข5อีกครั้งหนึ่งครับ ตวัดเข้าไปต้องระวังมากขึ้นนะครับทางของ บีอาร์ยู บุรีราษฎร์ หลังจากเสียประตูเมื่อสักครู่นี้ครับ หมายเลข12ครับสุภัตราศิลา เปิดเข้าไปให้นิสาแม่ แรงไปหน่อยครับจังหวะนี้ เหนื่อยหน่อยนะครับ บีอาร์ยู บุรีราษฎร์เจอกับเกษมบัณฑิตทีมที่ถือว่า แข็งแกร่ง นะครับ ได้จังหวะนี้ครับของเกษมบัณฑิตครับหมายเลข9พยายามจะ จังหวะนี้ไปตัดเกมครับก็ เรียกฟาวล์ได้อีกครั้งหนึ่งครับควักใบเหลืองมาแล้วครับทางของกรรมการ ลองให้ลุกขึ้นมาก่อนนะครับ เจ็บ3เลยครับทางของ เกษมบัณฑิตด้วยเลยครับ ให้เป็นเครดิตของหมายเลข5นะครับจันทการครับเมื่อสักครู่นี้ครับจังหวะประตูที่2ตามตีเสมอของ บีอาร์ยู บุรีราษฎร์ อะคาเดมี่ได้นะครับ คนนี้เป็นผู้เล่นหลักๆของ เกษมบัณฑิตเลยครับจันทการ ไป replay นะถ้าเขาใน replay นะเดี๋ยว ลุกขึ้นมาไม่รอช้าแล้วครับกรรมการ ควักเหลืองทันทีเลยครับ ช่วงจังหวะตัดเกม ของเกษมบัณฑิตครับ อุบลวันยสูบ
เปลี่ยนตัวผู้เล่นนะคะ 9 เข้า 29 ออก 9 เข้า 29 ออก
จังหวะฟาวจังหวะนี้ครับ ทางด้านของเกษมบัณฑิตแล้วครับเรียกฟาวได้ เจ็บอีกแล้วครับทางด้านของเกษมบัณฑิต FC โอ้เกมนี้ของ บีอาร์ยู กับเกษมบัณฑิตนี่มี ผู้เล่นบาดเจ็บบ่อยครั้งนะครับ ขอเพียงเสมอนะครับไม่ให้ทางด้านของเกษมบัณฑิตทำแต้มขึ้นได้มากกว่านี้ครับเราก็จะเป็นแชมป์กลุ่มทันทีครับ เป็นงานหนักของนิสาร่มเย็นนะครับ เป็นทั้งผู้ช่วยผู้ฝึกสอนแล้วก็ผู้เล่นด้วยครับวันนี้ของนิสาร่มเย็น ฟรีคิกของเกษมบัณฑิตครับ เปิดไปหน้าประตูเลยครับมองออกมาครับอธิพรนามแสน หมายเลข13ขยับเจอทางด้านอรยาเก๋ากว่าครับตัด สุธาวันสาระสุธาวัน อธิพรอีกครั้งหนึ่งครับ ปล่อยทิ้งไว้คนเดียวเลยครับนิสาร่มเย็น สกุลการ เอาบอลลงแล้วก็ ออกไปทางซ้ายครับให้อริสาศิเล อริสา
เปลี่ยนตัวผู้เล่นนะคะ 14 เข้า 19 ออก 149 19 ออก
มีมาซ้อนไหมครับ ยังไม่ออกครับบอลทางด้านของสุรรัตน์เจียนรำ นพวรรณ ยังตามมาแก้ตัวครับ สวนไป โมงตั้งมาเข้าทางของสุธาวันสาระให้นิสาร่มเย็น นิสายังได้ครับ เจ้าบอมตัดไปลูกนี้ก็โอ้โหจังหวะเข้า นพวรรณภูทองครับ
สนามที่ 2 สโมสร BSLWFC ขอเปลี่ยนตัวผู้เล่น โดยเปลี่ยนผู้เล่นหมายเลข 19 จีเนฟรา บีซี่ออก และส่งผู้เล่นหมายเลข 14 นิกกี้ ซาวดี้ ลงเล่นแทน
เข้ามา กลางครับ
Substitution for
มองเห็นจันทการแล้วครับจันทกา
BSLWFC
ร
Player number 19 Ginevra BC
แม่ไกลไปหน่อย ครับ
replaced by
แรงไปหน่อยครับ จันทการ
player number 14 Nikki Saudi.
จังหวะนี้เอาไม่ถึงนะครับ อริสาสีเล เจ้าตียังหมุนออกมาได้ครับจังหวะนี้ เรียกฟาวได้ครับเจ้าตีสกุลการชมภูแสง ใจสู้ครับสกุลการ ผู้เล่นที่มีความเร็ว ไม่ธรรมดานะครับสกุลการชมภูแสง สุดารัตน์เจียนรามครับ นิสา อรยา ครอสไปให้ของสุภัตราแล้วครับ อีกครั้งจังหวะหนึ่งของสุธาวันสาระ เกษมบัณฑิต เข้ามาปั๊มบอลเลยครับทางของสุธาวัน เปิดเข้าไปมีอธิพรนามแสนนะครับ แดนหลัง ครอสไปทาง ขวานะครับจะให้สุภัตรา เกษมบัณฑิต สกุลการ แหมจังหวะนี้ก็แรงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับของเกษมบัณฑิต FC ตัดทิ้งไปเลยครับสกุลการ อนิสาซีเล เล่นเร็วแล้วครับ สุดารัตน์เจียนรำออกไปทางอุบลวรรณยายสูบอุบลวรรณ ไหลเรียบๆมานพวรรณ สกุลการ เรายาวจะให้ทางของสุภัตราศิลาสุภัตราทันไม่ทันนะครับสุภัตราศิลา สวนกลับไปคืนครับ อธิพร นพวรรณ สวนกันไปมาแล้วครับ ขึ้นไปแล้วครับทางด้านของ เกษมบัณฑิต